คิดถึงครอบครัวครับ
คิดถึงครอบครัวครับ
เป็นห่วงพ่อเป็นห่วงแม่เป็นห่วงเมียครับ คิดถึงแม่คิดถึงแม่คิดถึงเมียครับ คิดถึงเมียครับ คิดถึงน้องครีมครับ
คิดถึงพ่อคิดถึงแฟนครับ
คิดถึงครอบครัวครับ
คิดถึงทุกคนครับ
คิดถึงครอบครัวครับ ทำตามความฝันเป็นนักเรียนนายสิบครับ
คิดถึงครอบครัวครับ
คิดถึงเมียครับ อยากเห็นหน้าลูกไวๆครับ
คิดถึงแม่คิดถึงหลานครับ คิดถึงยาดาครับ คิดถึงลูกคิดถึงครอบครัวครับ
คิดถึงบ้านครับ
คิดถึงพ่อครับ
คิดถึงบ้านครับแล้วก็คิดถึงแฟนครับ อยากแต่งงานครับ คิดถึงพ่อคิดถึงลูกครับ
คิดถึงแม่ครับ คิดถึงทุกคนที่บ้านครับ คิดถึงครอบครัวและแฟนครับ ผมมีตามความฝันครับ อยากมีแฟนครับ คิดถึงครับ คิดถึงเจี๊ยบครับ
เจ้ายศนายสิบไหมแม่ได้ดูครับ
ถึงเมียครับ
คิดถึงครอบครัวทุกคนครับ ผมจะทำความสำเร็จให้ทุกคนดูครับ
คิดถึงพ่อแม่และเมียครับ คิดถึงพ่อแม่และเมียครับ
คิดถึงครอบครัวและผัวชาวบ้านค่ะ รักนะคะคนดู